สวัสดีครับวันนี้ก็ เรียบร้อยครับช่างเดินไฟมาทำไฟให้แล้วครับ เราก็ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวลองสตาร์ทเครื่องให้ดูเลยนะครับ เครื่องตัวนี้ เนี่ยครับเดี๋ยวลองสตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับ ต้องเผาหัวก่อนครับ โอเค เผาหัวขึ้นนะครับ เนี่ยครับเผาหัวแค่นี้ ก็ติดได้เลยครับ ประมาณนี้นะครับ คันเร่งก็ ติดเท้าดีนะครับ ติดง่ายๆเลยครับ เดี๋ยวดึงก้าน วัดน้ำมันเครื่องอยู่ตรงไหนเนาะ มี มันน่าจะอยู่ฝั่งนี้ครับเดี๋ยวผมหาก่อนนะครับ อ๋อนี่นะครับ มันมืดนะครับ ไม่มีอะไรไม่เห็นออก เครื่องติดง่ายมากครับ เดี๋ยวผม เร่งให้ดูนะ ประมาณนี้ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ สภาพโดยรวมนะครับ ห้องเครื่องก็ เดิมๆนะครับ สวยอยู่ รถอายุขนาดนี้แล้ว เดี๋ยวดับเครื่องนะครับ ดับสวิตช์ยังใช้งานได้อยู่นะครับ ก็เดี๋ยวเปิดไฟ เลี้ยว นี่นะครับ ไฟเลี้ยวนี่ปิดแล้ว อันนี้หลอดมันไม่มีหลอดครับ ไปดูข้างหลังครับ นี่เลยนะครับข้างหลัง เราใส่ตัวเดียวกับ600นะครับคันนี้ ทีนี้เลี้ยวอีกข้างนึง เลี้ยวอีกหนึ่งข้างนะครับ นี่ครับ ปิดเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้มีไฟอยู่นะครับ ไฟลงไฟเลี้ยว ออกหมดอยู่นะครับ ข้างหลังก็เรียบร้อยครับนี่เห็นนะครับ ตัวนี้มันดัง ตัว ป้ายเสียนะครับ เนี่ยครับดังอันนี้แหละครับ เดี๋ยวมันไม่มียางครับ เนี่ยเห็นไหมครับผมเอาอันนี้ไปอันนี้ไว้ถ้าใส่ยางตัวนี้คือมันก็จะ เงียบนะครับ เดี๋ยวดับเครื่องก่อนครับให้รีวิวง่ายๆหน่อย ประมาณนี้ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมอาจจะเอาไปลอง วิ่งใช้งานดูให้ดูนะครับว่ามันใช้งานได้จริงหรือเปล่ามัน เป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวผมหาโอกาสก่อนนะครับ ปิดฝากระโปรงนะครับ ครับต่อนะครับก็ยกดัมสุดก็จะทรงก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราเอาดัมลงนะครับเมื่อกี้ขอโทษด้วยครับคลิปมันตัดไปเดี๋ยวผมตัดต่อเข้าไปใหม่นะครับ ก็เอาลงนะครับ มันเป็นดัมไฟฟ้านะครับตอนลงมันจะ ช้ากว่าตอนขึ้นนิดนึงครับ มันจะลงเรื่อยๆครับ ก็อันนี้ ยกได้ประมาณ 3-4 ตัน 4-5 ตันวันนี้แหละครับเห็นที่ คนที่ใช้กระบอกเดียวกันเขาบอกมาก็ยกได้ประมาณนะครับ กระบอกนี้กับตัวชุดยกดัมไฟฟ้านะครับ อันนี้รอนะครับ เวลาลงสุดก็ มันมีสโลว์อยู่นะครับ มันก็จะลงช้า นะครับมันก็ค่อยๆ จะประมาณนี้นะครับ ลงดัม ประมาณนี้นะครับ ก็ใครหาอยู่ก็ลอง สนใจก็ทักเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ ก็129,000นะครับ ลงเล่มให้เรียบร้อยนะครับ ลงเล่มให้เลย129,000นะครับ ภายในเราเก็บไปแล้วนะครับ พวกไอ้แผงข้างประตูสองข้างเปลี่ยนใหม่หมดทั้งสองข้างนะครับ เก่ามันก็ตามอายุครับ มันก็มีขาดมีอะไรนะครับ คอนโซลก็ผมให้กลางๆนะครับ ก็ ไม่ได้สวยอะไรมากมายครับ ตามอายุมันนะครับ ก็เลยหุ้มข้างบนให้ สวยงามขึ้นนะครับหุ้มข้างบนนะครับ แล้วก็เก๊ะตัวนี้ก็ ตอนแรกมันไม่มีที่ล็อกนะครับ เราก็ซื้อที่ล็อกมาใส่แล้วครับ ตัวนี้ไม่มีแอร์นะครับพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย ธรรมดานะครับ เดิมๆมันนะครับ ระบบไฟนะครับ เดี๋ยวลองดูครับ นี่นะครับ ผมขอลองเปิดไฟ เปิดยังไงเนาะไฟ ไฟสูง นี่ไฟต่ำ วันนี้เปิดไฟยังไงเนาะครับ ปัดน้ำฝนทำงานนะครับ แต่ผมไม่ได้ใส่การนะครับ การมันอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวประกอบการให้เรียบร้อยครับ นี่ครับไฟหน้า ขึ้นเรียบร้อยไฟที่ตรงนี้ก็ขึ้นอยู่นะครับ แต่เข็มไม้มันไอ้ ก้านมันหายไปครับ ตามอายุนะครับ น้ำมันขึ้นมาอยู่ครับ แต่ว่าไม่แน่ใจว่ามันหลอกหรือเปล่านะครับ โอเคครับพอ ติดแล้วก็ไม่ต้องเผาหัวนะครับ เคยติดมาแล้วนะครับ โอเค ประมาณนี้ครับสำหรับรถคันนี้นะครับ อันนี้ก็ประมาณนี้ครับยังไงก็ขอบคุณที่รับชมมาจนถึงตอนนี้นะครับ สวัสดีครับ ลืมครับ ใครสนใจก็ 090 นะครับ 259 นะครับ 0646 นะครับ ก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับ สวัสดีครับ